ต่อซ้ำเทลงซี่ แล้วมาที่นี่ แช่ไว้ประมาณหนึ่งถึงสองนาทีแล้ว แล้วก็ เราใส่ นี่ขึ้นมา เอาขึ้นมาใส่สอบ ใส่สอบ เอ่อ ซี่แล้วก็บ่มไว้จักประมาณจักสองคืนหรือหนึ่งคืนก็ได้ หรือว่าสิปลูกรถก็ได้แต่ว่า ให้ ทางที่ดี แช่เอ่อ เอาไว้ใส่สอบภายในหนึ่งคืนหรือสองคืนแล้วให้มันปงหาก ให้มันปงนอ หากกะสิดกเวลาเขาจะปลูก ทนทานกับโรค หากกะหลายหัวกะใหญ่คันเขาเฮ็ดแซ่ทอน แต่บัดที่นี่เขาปลูกแล้วแล้วเวลามันเกิดขึ้นมาได้สองสามใบเขาก็เอา โสมแดงไปสีด เอ่อสีดต้นน้อยมันน่ะสีดแล้วก็มันสิเฮ็ดให้ต้น ต้นทนถาวร แล้วเฮ็ดบ่ให้เป็นโรคเป็นภัย แข็งแรงทั้งต้นทั้งรากทั้งใบรากกะสิหลายหัวกะสิใหญ่ บัดนี้เขาก็ อีก ต่อมาอีกหนึ่งเดือนก็ไปฉีดอีกครั้งหนึ่ง สองเดือนที่สองก็ฉีดอีกครั้งหนึ่งให้มันได้สามเทื่อสามเดือน แล้วมันสิหัวใหญ่ เคยได้ห้าตัน ก็สิได้สิบตัน อย่างสั้นหัวกระดกหัวกระใหญ่แป้งกระหลายถ้าเขาใส่โสมแดง ไปเขาเฮ็ดแบบนี้ เขาจึงเฮ็ด นี่แหละครับโสมแดงตัวนี้นะครับมันสิเฮ็ดให้สุดยอด ตัวนี้สุดยอดเลยครับ พี่น้องบ่ท่านเคยใส่มาลองเบิ่งผมใส่มาแล้ว สีดเข่าก็ดี สีดพืชทุกชนิดดีวัดครับสีดสีดทั่วสีดบักแตงนี่ก็เฮ็ดให้กรอบให้หวาน มีรสชาติดีเขาเห็นว่าเขาหน้าผมนั่น นี่ผมเฮ็ดให้มันอยู่ใกล้เขา เขางามนี่ครับนี่ เนี่ยเขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับนี่ แต่ใส่แต่ห้องแต่ที่แรกปุ๋ยก็ หน้าสิบไร่เนี่ยใส่ปุ๋ยแค่ สองสอบนี่ มาที่นี่ ผมได้เห็นตัวอย่างว่ามันดีผมก็เลย ใส่โสมมาตลอด นี่เป็นขวดที่สองแล้วครับจะใส่โสมมา แล้วผมปลูก ทุเรียนไว้หั่นสามสิบสี่ต้นครับแล้วผมก็เอาโสมไปปลูกเป็นสีนะครับสุดยอดเลยครับ ทุเรียนผมครับ ไม่ต้องห่วงแล้ววันนี้ผม สิปลูกมันนี่ก็ได้บ่ได้ปลูกหลายนะครับปลูกหาไรผมคิดว่าหาไรนี่ผมจะเอาหาสิบตันเลยครับ ก็ได้ไปช่วงนี้เพราะว่าผมกะประมาณไว้แล้วอย่างน้อยๆผมก็ต้องได้ละสี่สิบครับมาถึงห้าสิบ อ่าผมปลูกสี่ไร่นี่มันเคยได้บ่เกิน อย่างสูงสุดบ่เกินสิบห้าตันถึงยี่สิบตันครับ ที่นี่ผมว่าจะเอาให้ไปเป็น เอ เอ เลยว่าได้ไปมั่นแปลงนี่เป็นแปลงสาธิตแปลง เอ่อตัวอย่างเลยท่านั้นพี่น้อง ถ้าใครสนใจใส่ได้ครับตัดสินใจใส่ได้ครับสุดยอดครับดีครับดี พี่น้องครับเป็นอะไรหัวมัน <laughs> โสมแดง
มันใหญ่
สุดยอดบ่
โอ้ยอย่างไร
นี่ละสีดสามเทือ
ไป
<laughs> สีดสามเทือนี่แหละครับนี่ละ ทั้งแซทอนทั้งสีด เป็นได้หัวมัน คักบ่หัวนี่ละหัวมันโสมแดง <laughs> สุดยอดเอาไว้ดีหรอได้พี่น้อง
<laughs>
พี่น้องเอ้ยกันไผบ่ท่านได้อันสีดก็มาเอาไปสีดเด้อโสมแดงอะมิโน บริษัทพอดีนาเฮดเวิร์ด
เฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดเลย
สุดยอดนะพี่น้อง หัวมันรุ่นนี่รุ่นขาตุ้ยผมรถไม่ธรรมดาเนี่ย อันไผ อ่าบ่ร้องกับบ่รู้เด้อสิบอกให้นี่ล่ะโสมแดง ของเพิ่นนี่สุดยอดอีหลี ผมแซ่ทอนสีด สามเทือ แล้วก็ เอา ผสมกับ อะมิโน แล้วพี่น้องสุดยอดอีหลีมันบ่ทันฮอดปีนะครับมันสิบเดือนนึงเนี่ย นี่ล่ะมันสิบเดือน สุดยอดอีหลีเด้เบิ่งหัวเอาโลด เกิดมาก็บ่เคยพ่อเคยเห็นผมนี่ละ ครั้งแรกในชีวิตปลูกมันได้ ไร่หนึ่งผมคิดว่า บ่อยู่ดอกสิบตันก็รุ่นนี่ล่ะ สิบตันแท้ๆอ้าว อันไปสนใจ โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ โทรมาติดต่อครับ พ่อใหญ่สมเพียรแสนนรงค์นี่ล่ะ ปลูกมันหัวใหญ่ สุดยอดรวยก็รวยวันนี้ล่ะพี่น้อง เออเอาสนใจติดต่อมาเด้อศูนย์เก้าสามสามแปดหนึ่งสามสามหนึ่งสามเบอร์โทรก็ได้ บ่แพงดอกครับพี่น้องมาฮอดพันดอกชุดหนึ่งก็ได้ ประมาณแปดร้อยแปดสิบบาทนี่ล่ะพี่น้อง
เก้าร้อย เก้าร้อยเก้าร้อย
เออเอา นี่
รถออก
สนใจโทรมาเด้อ ใครบ่ท่านลองก็ลองเบิ่งขันจากร่ำจากรวยก็ ปลูกมันหัวใหญ่แล้วก็ ใส่สวมแดงคือผมนี่แหละครับพี่น้องเอามีแค่นี้แหละครับ ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี เย้
สวัสดีครับพี่น้องมาเบิ่งผลงานของโสมแดงนะครับนี่เด้อ เบิ่งมันสำปะหลังใส่โสมแดงครับ หัวใหญ่หัวยาวครับ ฉีดแค่สองเทื่อเองฉีดเที่ยวแรกคือกับยาฆ่าหญ้าครับ โอ้ยผมก็ว่ามันหัวยาวครับแล้วนี่ครับ ยกจนสิบ่ไหวแล้วเมื่อยบ่แห้งแล้วคน เบิ่งเนี่ย เบิ่งเอาเด้อพี่น้องกันบ่เชื่อก็มาเบิ่งเนี่ยในรถเนี่ย ตัดสองคนจนเมื่อยแอ่แล้วแล้วนี่เฮ็ดจังได ตัดน้อยเดียวนึงใกล้สิเต็มรถแล้ว ขุดสามสี่ร่องหนึ่ง เบิ่งเอาพี่น้องผลงานของโสมแดงอ่ะ ดีหลีครับโสมแดงอ่ะ ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี